พฤหัสย้ายเข้ามา ดาวเสาร์ย้ายออกไป New Moon คืออะไร แล้ว Full Moon เนี่ยมันคืออะไร มีทุกเดือนเลย คุณไม่ต้องงงแล้วค่ะ เดี๋ยวแจงจะมาสอนโหราศาสตร์ตะวันตกแบบเบื้องต้นให้กับคุณนะคะ พิเศษสุดๆ เพราะว่าคอร์สของแจงเนี่ยจะมีการแถมคอร์สไพ่ให้คุณไปเรียนฟรีๆเลยค่ะ และยังมีการดูดวงส่วนตัวให้ด้วยนะคะ น่าสนใจมากๆเลย ราคาเต็มของคอร์สณตอนนี้คือ
So
6,999 บาท
we'll
เป็นระยะเวลา 30 ชั่วโมงเป็น
create. So again,
อย่างน้อยนะคะ
we're going to move a bit, continue
แจงจะเข้าไปสอนแล้วก็ทำการบ้านแล้วก็ตอบการบ้าน สอนผ่านกลุ่ม
You're going to obviously ramp up the exercise and
ปิดใน Facebook ค่ะ หนำซ้ำยังไม่พอ
Yeah,
แจงจะสอนคุณทำออนไลน์การตลาด Marketing อีกด้วยนะคะ พิเศษสุดๆ โอนเงินภายในเดือนนี้ลดเหลือ 5,990 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจติดต่อมานะคะ
So we're just going to keep
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J569 Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันนี้จะมาถึงในส่วนของชาวมังกรในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วนะ ก็ช่องนี้นะคะเป็นการดูโหราศาสตร์แล้วก็บวกหลักจิตวิทยานะคะ หลักคิดต่างๆนะคะ โหราศาสตร์ตะวันตกนะคะสำหรับชาวมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาถึง 21 มกราคมนะคะ แจงพูดเดือนนี้นะคะ คลิปนี้เป็นของเดือนพฤศจิกายน แต่ว่าจะตัดวันตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคมนะคะ ใครที่มาใหม่ไม่ต้องประหลาดใจว่า เฮ้ย ไหนบอกว่าพฤศจิกายน แต่ว่าพูดตั้งแต่ตุลาคมนะโอเค มาเริ่มกันนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคมนะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายเข้าสู่เรือนที่ 11 ของคุณนะคะ ก็ในเรื่องของเพื่อนฝูง connection การทำงานเป็นทีมนะคะ เขาบอกว่าในอีก 4 สัปดาห์ต่อจากนี้เนี่ย คุณจะรู้สึกบางคนมันจะอึมครึมอ่ะ มันจะความรู้สึกแบบ dark หน่อย พลังงานจะตกนิดนึงนะคะ แล้วก็รู้สึกถึงความแบบลึกลับซับซ้อนอะไรทำนองนี้นะคะ บางคนเนี่ยเขาบอกว่าให้โฟกัสไปในส่วนของการค้นหาความจริงจากภายในนะคะ คำตอบความจริงต่างๆเนี่ยจากภายในตัวเองนะคะ คุณหลายคนเนี่ยค่ะ ถ้าไปข้องเกี่ยวกับในเรื่องของเพื่อนฝูง connection การทำงานเป็นทีมนะคะ คุณจะมีโอกาสที่จะได้เข้าใจคนในกลุ่มในทีมคุณมากกว่าเดิมนะคะแล้วก็ 24 เดือนตุลาคมนะคะ ดาวศุกร์นะ ทรายกับดาวเสาร์ ศุกร์อยู่ตรงนี้ ทรายกับเสาร์ตรงนี้นะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่มาจากต่างประเทศนะคะ เกี่ยวข้องกับงานทำออนไลน์ Publishing ตีพิมพ์ผลงาน เกี่ยวข้องกับความรู้ระดับสูงนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยสามารถที่จะ ทำสิ่งนั้นน่ะในเป็นการวางแผนระยะยาวได้ การเงินความรักมาจากต่างประเทศและทำให้คุณสำเร็จระยะยาวนานได้นะคะ มีการลงทุนเกิดขึ้นได้เช่นกัน 27 เดือนตุลาคม ดาวศุกร์นะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีตุล ช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ จะฮอตมากโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะ ใครก็จะให้ความสนใจคุณมีเสน่ห์ คนจะถามหาคุณมาก คุณจะรู้สึกสวยเป็นพิเศษ หรือว่าคุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษในเรื่องของการทำงาน ชื่อเสียงความสำเร็จมีนะคะ เขาบอกว่าเป็นวันเวลาที่ดีมากเลยนะ ถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับความสวยความงามศิลปะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับความยุติธรรมนะคะ ตรงนี้จะชัดมากนะคะ ศาล กฎหมายนะ31 เดือนตุลาคม ฟูลมูลเกิดขึ้นในทอรัส ซึ่งอยู่ในเรือนนี้ จบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของการทำกิจกรรมสันทนาการงานอดิเรกต่างๆนะคะ เขาบอกว่าเรียกฟูลมูลนี้ว่า บลูมูนนะคะ พระจันทร์สีน้ำเงินนะคะ เป็นเวลาที่ดีมากที่คุณจะแบบเหมือนปิดจ็อบอะความรักนี้ใช่ไหม ถ้าใช่ไปต่อ ถ้าไม่ใช่ก็จบนะ รวมไปจนถึงในเรื่องการเงินด้วยนะคะ แล้วก็วันที่ 31 เดือน ตุลาคม ดาวอาทิตย์ก็ทำมุมตรงข้ามกับยูเรนัส อาทิตย์ทำมุมตรงข้ามกับยูเรนัส คือต้องบอกว่าคุณนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือว่าถ้าจะต้องทำงานเป็นทีมมีโอกาสได้เปลี่ยนทีมใหม่ได้ แล้วก็มีโอกาสที่จะ ใช้คำว่า รู้จักคนมากหน้าหลายตามากยิ่งขึ้นคนแปลกๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมากยิ่งขึ้นได้นะคะ งานปรับเปลี่ยนแบบปุบปับกระทันหันได้เหมือนกัน 3 เดือนพฤศจิกายนนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยเดินนำหน้าแล้วนะคะ ขอโทษดาวพุธ ดาวพุธอยู่ในราศีพิจิกในเรือนที่ 11 นะคะ ตรงนี้นะ เดินนำหน้าแล้วนะคะ ก็จะทำให้การติดต่อสื่อสารคุณนะคะ เป็นปกติมากยิ่งขึ้น วันที่ 6 เดือน พฤศจิกายน ดาวพุธนะคะ ฉากกับดาวเสาร์ พุธฉากเสาร์ตรงนี้นะคะ คุณต้องระวังมากหน่อยนะคะ โดยสิ่งนั้นนะคะ อาจจะนำพามาซึ่งความยากลำบากในการติดต่อสื่อสารนะคะ บางทีเครียดมากขึ้นนะคะ หรือว่าเขียน communication เหมือนทำอะไรก็รู้สึกผิดรู้สึกว่าลำบากในการจะติดต่อเรื่องการเนี่ยจะเขียนจะขายจะสอนจะพูดนะคะ ถ้าต้องมีทีมงานเกิดขึ้นเนี่ย คุณจะรู้สึกถึงได้ถึงปัญหานะ วันที่ 10 เดือนพฤศจิกายน ดาวพุธนะคะ เข้าสู่ อ๋อ อันนี้ไปละ 12 เดือนพฤศจิกายนพฤหัสนะคะ กุมกับดาวพลูโตนะคะ ก็เป็นวันเวลาที่ดีมากเลยนะ พฤหัสกุมกับพลูโตนะคะ ก็เป็นอีกครั้งเป็นครั้งที่ 3 แล้วก็ครั้งสุดท้ายในรอบปีนี้นะคะ ที่โอกาสความสำเร็จต่างๆ จะกลับมานะคะ คุณจะรู้สึกได้ถึงความสำเร็จแบบขนาดใหญ่มหาศาลนะคะ ตัวตนคุณจะแบบดูมีเสน่ห์ จะเจอเงิน จะมีความรักความสัมพันธ์ หรือว่ามีเงินเข้าก้อนโตแบบเนี้ยได้นะคะ 13 พฤศจิกายน อังคารเดินนำหน้าแล้วนะคะ ทุกอย่างสิ่งโดยเฉพาะที่เกิดขึ้นกับในเรื่องของบ้านนะคะ คุณจะสามารถจัดการได้ง่ายมากขึ้นนะคะ แล้วก็วันที่ 14 เดือนพฤศจิกายนนะคะ New Moon เกิดขึ้นใน Scorpio นะคะ ก็คือเรือนที่ 11 ของคุณในเรื่องของเพื่อนฝูง connection การทำงานเป็นทีมนะคะ จังหวะนี้เนี่ยคุณทำได้ แล้วก็มีการเริ่มต้นกลุ่มใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ 16 เดือนพฤศจิกายน ดาวศุกร์ฉากกับพฤหัสนะคะ เป็นจังหวะที่ดีมากนำพามาซึ่งความโชคดีในเรื่องความรักการเงินได้ 17 เดือนตุลาคม โอ้ย พฤศจิกายน ขอโทษด้วย เบลอมาก 17 พฤศจิกายนนะคะ พุธ ทำมุมเล็งกับยูเรนัสนะคะ ก็เป็นวันเวลาที่เหมือนกับข่าวต่างๆ การติดต่อสื่อสารต่างๆ มาแบบปุบปับไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ มันบางทีมันไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งนี้จะได้มา แล้วก็ได้สิ่งนั้นมาได้นะคะ ต้องพยายามปล่อยวางนิดนึงนะ 19 เดือน พฤศจิกายน ศุกร์ฉากเสาร์นะคะ ก็ระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์รวมถึงการเงินนะคะ มันมีเข้ามาเยอะตอนต้นเดือนแล้วพอปลายเดือนแบบเนี้ย มีโอกาสแบบความเสียหายหรือว่าผิดหวังเกิดขึ้น หรือว่าสูญหายเงินหายเกิดขึ้นได้ต้องระวัง 21 เดือนพฤศจิกายน ดาวอาทิตย์เข้าไปสู่ราศี ธนูละก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเดือนหน้า เดือนธันวาคมเดี๋ยวเรามาว่ากัน เอาเท่านี้ก่อน หลักๆ ถ้ามองในส่วนของชาว พิจิก ไม่ใช่สิ ชาวมังกร โอ้ยแจงขอโทษด้วยวันนี้แจงเบลอมากๆเลย มังกรค่ะ มังกรค่ะ พุธถอยหลัง แจงอัดวิดีโอตอนพุธถอยหลังนะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ชาวมังกรหลักๆช่วงเดือนนี้ค่ะ ในส่วนของความรักเนี่ยมาจากแดนไกลเนาะต่างประเทศต่างชาติการเรียนการเดินทางระยะไกลนะคะ แต่ว่าตัวเองเนี่ยยังไงเสียถึงว่าอังคารเดินนำหน้าแต่มันก็ยังทำมุมกับกระจุกเนี้ยเรื่องครอบครัวของเราอะค่ะ ให้ระวังนิดนึงนะคะ กับตัวตนของเราเองนะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงงานใหม่ๆ กลุ่มคนใหม่ๆ คนที่ต้องมาทำงานด้วยใหม่ๆได้นะคะ อยากรู้อะไรใช้เซนส์ตัวเองเลยนะคะ ในการตัดสินใจนะคะ The Tower นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันกระทันหันเนาะที่ผ่านมารู้สึกว่าต้อง รับภาระรับผิดชอบเยอะนะคะ มีการติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ เจรจาต่างๆ จบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้นะคะ The Sun มาก็ความสำเร็จมีชื่อเสียงเกิดขึ้นได้นะคะ ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งให้ได้มากถึงมากที่สุดเนาะ หมุนเงินนะคะ 2 เหรียญเป็นภาวะมีโอกาสเข้ามาแล้วแบบเรากำลังลังเลว่าจะไปซ้ายไปขวาดีนะคะ มีการเดินทางเกิดขึ้นและไพ่จบได้ไพ่6ดาบ คือการที่คุณนะคะมีการที่แบบเคลื่อนที่ไปข้างหน้า คุณมีความไม่สบายใจต่างๆนานาเกิดขึ้นกับตัวเอง แต่สุดท้ายแล้วอ่ะทุกอย่างมันจะจบลง จะเห็นเนี่ยไพ่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เริ่มจากการที่คุณต้องไม่เครียดก่อน ปล่อยวางให้ได้ก่อน พอคุณปล่อยวางได้แล้วอะค่ะ จะเห็นได้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงฉับพลันกระทันหัน อะไรที่คุณรู้สึกว่าจริงๆมันก็ไม่ค่อยดีหรอก แต่ว่าฉันก็ฝืน ฉันก็ทำแบบนี้มาสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว ฉันก็เหมือนกับใช้คำว่าฉันก็อยากได้แบบนี้ ฉันอยากได้อยากมีอยากทำแบบนี้ทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะคุณไม่ควรไปทิศทางนั้นนะแต่คุณยังฝืนอ่ะ ตอนนี้สายฟ้าฟาดมาเหมือนกับเขาบอกว่าเฮ้ยจบค่ะ คุณต้องจบ เพราะว่าโอกาสต่างๆมันไปต่อไม่ได้ถ้าคุณยังฝืนตัวเอง แจ้งบอกหลายคนนะคะ รวมไปถึงชาวมังกรบอกอีกครั้งหนึ่งว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้น3ครั้ง สมมติเรื่องงานเงินความรักทำแพทเทิร์นเดิมมา3ครั้งแล้วมันไม่สำเร็จอะค่ะ ขอให้เปลี่ยนแปลงนะคะ คบคนนิสัยประมาณนี้ คบคนนิสัยรวยมา3ครั้งและ ฉันก็ฝืนมานะ ฉันคบมา3ครั้งแล้วไม่ได้จริงๆเลยอะครั้งที่4ขอให้ไม่ต้องรวยมากก็ได้ เอาแบบธรรมดา มันอาจจะคบกันได้ยาวนานได้นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟัง The Tower เกิดขึ้นเนี่ย การเปลี่ยนแปลงฉับพลันกระทันหัน Death เกิดขึ้นคือการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ ไพ่6ดาบคือการไปจากตรงนี้ สิ่งที่เราไม่สบายใจ ดราม่าต่างๆอยู่นะ มันจะไปจากตรงนี้แน่นอน ที่ผ่านมาภาวะลังเลนะคะ โอกาสเข้ามาเลือกไม่ได้ว่าจะเอายังไงดี จะไปทิศทางไหนดีนะคะคุณอาจจะเจอการพูดจาที่ตรงไปตรงมามากเกินไป ทำให้เกิดการทะเลาะกันได้ หรือมีเหตุเดินทางเกิดขึ้นได้นะคะ คือที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าว่าต้องแบกภาระรับผิดชอบเยอะแยะมากมายขนาดไหนก็แล้วแต่นะ ถึงมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นก็แล้วแต่ มันมีภาวะ มันมีเหตุ สำเร็จเกิดขึ้นในตัวคุณได้ค่ะ เพียงแต่ขอให้คุณหายุติ สิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่มันถ่วงขาคุณ คุณรู้แล้วว่าเรื่องนี้มันไม่น่าจะใช่ แต่บางคนน่ะด้วยความที่เป็นมังกร จะค่อนข้างฝืน จะเป็นคนที่แบบ ฉันต้องเอาให้สุด ฉันต้องได้ บางทีมันไม่ได้ก็ได้นะ ความที่หลายๆคนนะ ช่วงพวกที่แบบอีโก้สูงอะ บางทีอ่ะมันมาจาก จิตใจของคุณเองอ่ะ การที่คุณไม่สำเร็จเนี่ยมันก็แค่ส่วนหนึ่งแต่ความที่คุณทุกข์ใจจากอีโก้ของคุณเองเนี่ยค่ะเหมือนฉันดีขนาดนี้แล้วอ่ะฉันต้องได้ฉันต้องสำเร็จเท่านั้นบางทีมันไม่ได้ก็ได้ได้ The Sun The Star เกิดขึ้นจริงๆคุณสำเร็จได้แหละแต่คุณต้องยอมเหมือนตัดเนื้อร้ายอะไรที่ไม่ดีต้องปล่อยไปนะคะ Healthy lifestyle นะคะ Eat a healthful diet get adequate sleep and exercise regularly for optimal health ในช่วงเดือนนี้เขามาบอกคุณนะคะอยากให้ดูแลสุขภาพนิดนึงนอนให้พอกินให้อิ่มนะคะแล้วก็ออกกำลังกายด้วยน่าจะเป็นอะไรที่ดีกับชีวิตคุณในช่วงเวลานี้มากขึ้นเรื่องการงานเป็นไงบ้างคะ ต้องไปช่วยคนอะทำอะไรก็แล้วแต่ที่ช่วยคนนะคะคุณจะสำเร็จได้นะ helpful people นะแล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะ recovery นะคะทุกอย่างมันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะมันจะดีขึ้นแล้วนะ recover นะกลับมาดีขึ้นนะคะแล้วก็การเรียนนะคะตรงนี้ romance นะคะน่าจะได้เจอสิ่งที่ตัวเองชอบหรือว่าอาจจะมีพาร์ทเนอร์เข้ามาช่วยเหลือคุณได้ สุขภาพ ระวังนิดนึงเนาะ listen to your intuition ก็คือ ฟังเสียงข้างในจิตใจคนเรานะคะแจงแนะนำถ้าทำได้เนี่ยลองนั่งสมาธิหรือจะไม่นั่งก็ได้จะยืนจะอะไรก็แล้วแต่อยู่กับลมหายใจบางคนบอกว่าเฮ้ยนั่งแล้วมันเมื่อยคุณก็ยืนคุณก็เดินก็ได้พอมาอยู่ที่นี่ค่ะตอนที่แจงไป retreat เนาะเขาจะแบบไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาเลยนะไม่ว่าศาสนาไหนก็นั่งสมาธิทำสมาธิได้หายใจเข้าออกเนาะถึงว่ามันยังไม่บรรลุขนาดนั้นนะแต่ส่วนตัวรู้สึกว่าการได้ทำให้เรามีสติสมาธิมากขึ้นอะมันก็ช่วยได้อะ อยากให้ฟังเสียงข้างในจิตใจคุณนะคะ สุขภาพเนี่ยไพ่ก็มาบอกนะว่าเฮ้ยต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะคะในช่วงเวลานี้เนาะ มันอาจจะเหมือนไม่ค่อยนอนไม่พอกินไม่อิ่มกินไม่ค่อยดีหรือว่า ออกกำลังกายไม่ได้ออกเนี่ยบางทีก็มีเหตุไม่ดีเกิดขึ้นกับคุณได้แล้วก็ความรักนะคะตรงนี้ได้ไพ่เป็น let go นะคะ let go ในที่นี้เข้าใจว่าปล่อยมันไปค่ะอะไรที่ไม่ดีก็ต้องปล่อยถ้าสมมติว่า คือเราเป็นนางฟ้านางฟ้านางสวรรค์อะเราเป็นอะไรที่ดีอะแล้วเราก็ไม่ใช่อะไรที่จะมาให้ใครแบบ ถ่วงขาเราไว้อะ ต้องอย่าลืมนะว่าเวลาเราหมดไปทุกวันนะ คือถ้าสมมติว่าเรา อยากให้คุณนะคะมังกรทั้งหลายแหล่นะรักตัวเองมากๆแล้วคุณจะได้คำตอบแหละว่าคุณจะไปทิศทางไหนนะคะอย่ามัวแต่บอกว่าเฮ้ยตอนนี้ก็ยังไม่มีใครคุยอยู่คนนี้ก็ดีอยู่แล้วนะคะอันนี้แจงมองว่าถ้าเราไม่มีใครแล้วเรามีคนนี้คุยอยู่แต่คนนี้เขาไม่ดีกับเราเลยอ่ะ กับการที่เราอ่ะเอาเวลาที่เราต้องมา Pay attention to คนนี้ไปทำอย่างอื่นอะฉันไปทำหุ่นนี้ฉันดีขึ้น ไปทำให้ฉันสวยขึ้น ไปเดทคนอื่น ตอนนี้น่าจะมีลูกไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครที่คิดแบบนี้อยู่นะแจงอยากจะฝากเอาไว้นะ กับการที่ความคิดที่ว่า เฮ้ย ก็ตอนนี้ยังไม่มีใครคุยกับคนนี้ไป ถ้ามันดีมันอาจจะดีไปนานแล้ว ยิ่งผู้หญิงถ้าสมมติคบผู้ชายอะค่ะ คือถ้ามันดีอะเขาจะเร็ว เขาจะพยายามอยากได้คุณเป็นแฟนอะแต่ถ้าสมมติผ่านไปปี 2 ปีแล้วยังไม่ดีขึ้นแจงว่าบางทีต้องปล่อยนะคะ โอเค ตรงนี้ coffin นะคะ ending bring new beginnings growth change นะคะ ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ จบแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ healing your heart นะคะ ก็ต้องเยียวยาแผลใจนะคะ freedom from toxic ก็คือแบบ เฮ้ย ฉันต้องปล่อยฉันเองให้เป็นอิสระทางความรักของฉันเองอะอย่าแบบ toxic ก็คือแบบเป็นแผลบาดพิษเนาะ not today นะคะ not dealing hurt avoid a conversation call person boundary still angry บางทีณเวลานี้ค่ะ อาจจะไม่จังหวะที่ดีในการที่เราจะมาต่อล้อต่อเถียงหรือจะคุยกันหรือว่าติดต่อถามว่าเอายังไงนะคะ The Grim Reaper นะคะ The relationship is over นะคะ ก็ no second chance นะคะ มันไปละอ่ะ abundance keep a positive mindset manifest exactly what you want gratitude and bliss คือถ้ามองอ่ะ4ใบแรกเนี่ย มันบอกมาในแง่ที่แบบเฮ้ยต้องจบ แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ และไพ่อีกอันหนึ่งหลังจากคุณจบได้นะคะ คุณจะได้เจออะไรที่มันดีเข้ามามาก ๆ เลย self absorbed narcissist อ่านไม่ค่อยออกนะ one side relationship and love bombing คือเหมือนกับหลงตัวเองมากสำหรับบางคนนะ self absorb เนี่ย แล้วก็เขาจะไม่ค่อยแคร์ใครอะ่ะ แล้วก็เป็นการชอบแบบข้างเดียวอะ่ะ ก็ถ้าใครเจอแบบนี้อยู่ก็ปล่อยก็จบเนาะ แล้วก็ถ้ามองจากหน้าไพ่เห็นแล้วว่า ทางเลือกบางคนมี2คนนะคะ หรือว่า2ทางเลือก หรือบางทีถ้าไม่ได้มี2คนให้เลือกเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าเอาไงกับคนนี้กับไม่เอาเนี่ย คนนี้จะเอายังไงดี ลองดูมันมีธาตุลมธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เมถุนตุลกุมนะคะ กุมนะคะ เมษนะคะ พิจิกนะคะ สิงห์นะคะ เข้ามาทะเลาะกันได้ เหนื่อยใจมากๆนะคะ สุดท้ายไปจากตรงนี้นะคะ แต่ถ้ามองอะลองให้โอกาสคนที่เป็นสิงห์คนที่เป็นแบบกุมอะลึกเยอะๆนะ น่าจะดีกว่านะ แต่ว่าถ้ามองจากหน้าไพ่อะมันเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ ที่ผ่านมาลังเลมาเยอะ ตอนนี้จบต้องจบละ เหนื่อยกับความสัมพันธ์ แล้วก็ทะเลาะกันได้ สุดท้ายฉันเลือกจะเป็นฝ่ายไปนะคะ ก็มองดูสำหรับชาวมังกรในช่วงเดือนนี้ ซึ่งมังกรปีนี้จริงๆควรต้องมีคู่ ถ้าคุณไม่มีคู่เนี่ย บางทีมันไม่ใช่จังหวะเวลาและสำหรับคนนี้นะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ